วันนี้ขอจัด สอง รุ่นนี้นะครับมาเปรียบเทียบกันดีกว่าครับสำหรับเจ้า Honda Civic เจน สิบเอ็ด กับเจ้า Toyota Corolla GT สองจุดศูนย์ ถ้ามองด้านข้างนะครับเฉียงๆแบบนี้เห็นว่าทาง Toyota นะครับจะดูป้อมกว่าเล็กน้อย ส่วน Honda Civic จะดูเรียวกว่าแล้วก็จะดูสปอร์ตกว่านะครับ แต่ทาง Toyota COROLLA นะครับก็จะมีเส้นสายที่ดูมีมากกว่าของเจ้า Honda Civic ไฟหน้าของทั้งสองรุ่นนะครับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย ใครชอบแบบไหนกันครับ ทั้งสองตัวนี้ ทาง Toyota นะครับจะเป็นไฟรูปขวานเลยทีเดียว ส่วนทาง Honda Civic นะครับจะเป็นไฟโคมแบบเปรียว ซึ่งดูสดใสกว่าพอสมควรเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นกันชนของ Toyota จะตกแต่งที่เป็นสีเงินนะครับ เป็นชั้นๆแบบนี้เลย ส่วน Honda นะครับจะเป็นไฟตัดหมอกมาอยู่ด้านล่างแบบนี้ จุดนี้นะครับทำให้ Toyota มีเส้นสายมากกว่าทาง Honda แต่ Honda นะครับก็จะดูแบบเรียบแล้วก็ออกหรูๆเหมือนกัน ในส่วนของด้านข้างทั้งสองคู่นะครับ ก็ดูดีไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ครับ มาต่อกันที่ด้านท้ายนะครับ รูปร่างก็ต่างกันพอสมควรนะครับ ทั้งสองตัวนี้ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ใครจะชอบเลยนะครับ ไฟเบรกเป็น แอล อี ดี ทั้งคู่ เอ๊ะแต่แอบเห็นนะครับว่าแอบมีไฟหลอดทั้งคู่เลยใช่ป่ะนะ เพื่อนๆช่วยดูหน่อยนะครับ ใช่หรือเปล่า ทาง Corolla นะครับ ไฟจะดูเรียวกว่า แต่ทาง Civic จะดูมีเส้นสายกว่า แต่ก็สวยทั้งสองตัวเลยนะครับ ส่วนล้อแตกต่างกันมากพอสมควร ทาง Corolla จะเป็นก้านแบบปลายก้านมากๆเลย แล้วก็มาส่วนทาง Civic นะครับ ล้อจะดูสปอร์ตกว่าเจ้าตัว Toyota เยอะพอสมควรเลยนะครับ มาในส่วนของภายในกันต่อดีกว่า ภายในเราจะเห็นหน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอของคนขับนี่แหละ เป็นดิจิตอลทั้งคู่เลย สวยงามทั้งคู่นะครับ จุดนี้ แต่ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ ทาง Toyota COROLLA นะครับ จะดูมีมิติที่สวยงามกว่า Civic เล็กน้อย ภายในก็จะเป็นคนละโทนกันเลย คนละความรู้สึกกันเลย ส่วนตำแหน่งต่างๆนะครับ ก็ใกล้เคียงกัน เจ้าตัวของ Toyota ก็จะดูเรียบเป็นแบบแนวผู้ดีเลย และทาง Honda นะครับ ก็จะดูวัยรุ่นดูสปอร์ตกว่า แต่ก็ตัดกับเบาะของทั้งสองรุ่นอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ ซึ่งทาง Corolla เบาะนั้นดูสปอร์ตมากกว่าของ Honda Civic ซะงั้น ส่วนขนาดตัวถัง Civic นะครับ จะกว้างและยาวกว่า Corolla และฐานล้อ Civic ก็จะกว้างกว่าเจ้าตัวของ Toyota COROLLA ด้วยครับ แต่ Toyota COROLLA นะครับ จะสูงกว่าเจ้าตัว Civic เพื่อนๆชอบรุ่นไหนกันครับ ระหว่าง Honda Civic เจน สิบเอ็ด กับ Toyota COROLLA ตัวนี้ครับ